ฝาปิดเหล็กนะครับ ฝาปิดเหล็ก ฝาปิดอลูมิเนียมนะครับ ฝาปิด ฝาครอบนะครับ ฝาครอบ หัวจุ๊บนะครับ ฝาปิดที่เป็นเหล็กนะครับ จะมีลูกยางอยู่ข้างในนะครับ ให้เรางัดออกนะครับ งัดลูกยางข้างในออกนะครับ ใช้ไขควงเล็กงัดลูกยางออก เพราะบางที ฝุ่นเข้าไปนะครับ ฝุ่นเข้าไปหรือลูกยาง ลูกยางมันหลายปีมันก็เบิร์นบานนะครับ ลูกยางมันบาน มันก็จะไปกด ลูกศรเราครับ ให้ลมยางเราอ่อนนะครับ ก็บางทีก็ แอร์ก็เหมือนกันนะครับ แอร์ก็จะมีลูกยางนะครับ แอร์รถยนต์ฝาปิดนะครับ ก็จะมีลูกยางให้เอาออกนะครับ เพราะบางทีลูกยางมันอืดนะครับ อืดมันขยายตัว มันก็จะมากดลูกศรเราครับ ทำให้ยางเราซึมเรื่อยนะครับ แอร์ก็ บางคนซ่อมแอร์นะครับ ช่างซ่อมแอร์รถยนต์ ซ่อมทำดีสารพัดไม่หายครับ เป็นที่ลูกยางครับ ลูกยางฝาปิดแอร์นี่เหมือนกันครับ เราต้องงัดลูกยางออกนะครับ ฝาปิดต้องงัดลูกยางข้างในออกครับ เพราะว่าบางทีลูกยางมันอืดนะครับ ลูกยางมันเบิร์นนะครับ มันก็หรือฝุ่นเข้าไปยัดก็ เป็นสาเหตุนะครับ เนี่ย ซึมโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ แล้วก็พวกที่เป็นฝาจุบ หมุนเข้าไปนะครับ ฝาปิดหมุนเข้าไปแล้วขึ้นลมดันว่ายางอ่อนยางแข็งไอ้พวกนี้อย่าไปใช้นะครับ เพราะหลายปีครับมันเสียนะครับ วิ่งไปยางบดเสียเลยครับ ไอ้ที่หมุนแล้วขึ้น เลื่อนขึ้นเลื่อนลงว่าเขียวอ่อนเหลืองอะไรแดงอะไรนะครับ อันนั้นอย่าใช้นะครับพอปีต่อ2 ปีมันเสื่อมนะครับ แล้วก็วิ่งไปบดเสียนะครับ ยางบดเสียนะครับ อย่าไปใช้นะครับไอ้ตัววัดลมอัตโนมัตินะครับ อย่าใช้นะครับ ใช้ฝาปิดดำธรรมดานี่ครับ ไม่หายด้วยนะครับ ถึงหายก็ไม่เสียดาย ก็มีหายนะ มีคนขโมยฝาปิดดำพลาสติกไปก็มีนะครับ แต่ฝาเหล็กส่วนมากร้อยทั้งร้อยจอดแป๊บเดียวหายจ้อยครับ